สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม วันนี้จะมาทำแซนด์วิชแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับผม
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เป็นการทำมิติใหม่นะครับผม มาดูกันเลยครับผมว่าจะทำยังไงถึงจะอร่อยนะครับผม มาดูวิธีนี้กันเลยครับผม ถ้าใครยังทำไม่เป็นนะครับผม <coughs> แซนด์วิชครับผม แซนด์วิชครับ นะฮะตอนต่อไปก็ ครับผมแล้วก็ ราดอย่างนี้ครับผมมันคือทูน่านะฮะ
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
ก็ใส่ไปเลยครับผมนะกินแบบคือแบบต้อง เหมือน คือแบบมันเป็นมิติใหม่แห่งการกินนะครับผมใส่ลงไปใส่ลงไปครับผม ดูดิครับผมน้องๆมันน่ากินไหมล่ะครับผมนะฮะแล้วก็อัดไปอีกทีนึงครับผม อุ้ยเลยครับผม นี่ครับผมนี่คือวิธีมิติใหม่นะครับผมแห่งการทำแซนด์วิชนะครับผมทำแบบเดิมๆมันเปลี่ยนไปแล้วครับผมยุคสมัยมันเปลี่ยนนะครับผมสมัยใหม่ต้องทำแบบใหม่ครับผมถ้าใครยังทำไม่เป็นคลิปนี้ครับผมดูให้จบครับผมรับรองกินไม่ได้เอ้ยไม่ใช่กินได้แน่นอนนะครับผมแล้วก็อัดแซนด์วิชไปอีก แซนด์วิชไปอีกครับผมแล้วก็อันนี้คือมักเลนนะครับอุ้ยไม่ใช่ครับผม มะเขือเทศนะครับผมมันคือมะเขือเทศนะครับผม อัดไปอีกครับผม ซาเบครับผมซาเบนะครับผม นะครับแค่นี้ครับผมก็เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผม
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
การทำแซนด์วิชนะครับผมคือไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองนะครับผมว่าจะทำได้ไม่น่ากินขนาดนี้นะครับผมคือ ดูนี่ครับผม อุ้ย เห็นไหมล่ะครับมันก็น่ากินอยู่นะครับผม <laughs> คือนี่เป็นมิติใหม่แห่งการทำนะครับผม โอ้ my god นะครับ อือโหดกัน แซนด์วิชผีบ้าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อือ ก็ถ้าใครยังทำไม่เป็นนะครับผมเอาไปทำดูได้นะครับผมรับรอง ถ้าไปขายก็เจ๊งนะครับ <laughs> คลิปนี้ จบเพียงเท่านี้ครับผมดังปังปังปังแล้วนะครับผมข้างห้องเห็นไหมครับผม สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเดี๋ยวเขาด่า